กราบสวัสดีพี่ๆคนรักบอนสีทุกท่านนะครับผมสอง สาม สี่บารมีบอนมีบอนสีสวยๆมาแบ่งปันนะครับพี่ๆมีค่าจัดส่งห้าสิบบาทแต่ถ้าสามต้นจัดส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผม สนใจโทรศูนย์ หก สี่ เก้า สาม หนึ่ง ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ดนะครับ ก็เข้ามาแล้วฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับพี่ๆเนาะเดี๋ยวจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่มีอัปเดตกันเรื่อยๆนะครับพี่ๆเนาะ บอนสีบอนสวยแวะผ่านไปผ่านมาเข้ามาชมกันก่อนจ้า มาครับพี่ๆหนุมานประสานกายกระถางห้านิ้วครับป้ายสวยๆป้ายแล้วป้ายทุกใบไม่มีหลุดนะครับสามร้อยบาทครับหนุมานประสานกาย ลิงน้อยน่ารักหนุมานประสานกายตับรามเกียรติ์นะครับผมกระถางห้านิ้วสามร้อยบาทครับ ด้านนี้เป็นเศรษฐีเงินล้านหรือว่าปราสาททองครับพี่แต่เป็นปราสาททองป้ายนะ ถ้าเขาใบแดงแบบนี้ทั้งใบก็คือเขาจะเรียกกันปราสาททองเนาะแต่ถ้าอีกมีชื่อนึงเขาจะเรียกกันสองชื่อเลยพี่ ปราสาททองป้าย กับเศรษฐีเงินล้านเออ จริงๆมันคือไม้ต้นเดียวกันเนาะมันคือไม้ต้นเดียวกันแต่ถ้าคือแบบไม่ป้ายเลยเขาจะเรียกกันปราสาททองอันนี้คือป้ายนะครับพี่ จะเรียกเป็นเศรษฐีเงินล้านหรือว่าปราสาททองป้ายก็ได้กระถางห้านิ้วครับพี่สามร้อยบาทสามร้อยบาท เศรษฐี เงินล้านนี่ไซส์ฟอร์มโตกระถางห้าสวยๆจ้า แล้วก็มีโวเคโนใหญ่ภูเขาไฟไซส์อ่าแม่พันธุ์แล้วพี่ไซส์แม่พันธุ์แล้วไม้กำลังสร้างหัวเนาะกระถางหกนิ้วอ่ะผมหยิบออกมาให้ดูนี่ เจอแดดใบมันเงาสวยเลย สวยเลยหลอดใหม่มาแล้วนะครับผมหลอดใหม่มาแล้วกระถางหกนิ้วใหญ่ๆโวเคโนเจ็ดร้อยห้าสิบบาทครับพี่ ใครชอบไม้ใหญ่เอาไปเลี้ยงแบบว่าฟอร์มกอเลี้ยงดูหน่อเลี้ยงความสวยงามแนะนำต้นนี้ครับพี่โตไวโตไวประเด็นคือโตไวมาก ผมจำไม่ได้ว่าต้นนี้เป็นไม้หน่อไหมพี่เพราะว่า เออเหมือนจะเสียบป้ายไว้แต่จำไม่ได้ว่าต้นนี้หรือเปล่าเนาะ ไม่มั่นใจว่าเป็นไม้หน่อหรือชิ้นผ่านะต้นนี้แต่ต้นใหญ่โตไวมากต้นนี้ โวเคโนใหญ่เจ็ดร้อยห้าสิบ สวยๆครับผมอ่า ด้านนี้เป็นอ่า เดี๋ยวนะ ชื่อ มณีมันตามณีมันตาครับพี่สี่ร้อยบาทมณีมันตากระถางสี่แต่ล้นมากครับพี่เดี๋ยวต้องไปอัพกระถางหกแล้วต้นนี้ต้นใหญ่ ด่างสวยหวานมณีมันตาน่าจะเหลือต้นเดียวแล้วพี่นะเพราะว่า บ่อยไปหมดแล้วเหลือน่าจะเหลือต้นเดียวแล้วต้นนี้มณีมันตา สี่ร้อยบาทนะครับผมด่างสวยๆกันเลยแล้วก็มีเจ้าสาว เจ้าสาวสามร้อยห้าสิบนะครับผมเจ้าสาวต้นนี้สวยมากพื้นใบเขียวป้ายชมพูครับพี่เจ้าสาวมีสองหน้านะครับพี่มันจะมีพื้นใบชมพู ชมพูอ่อนใช่ไหมแล้วก็ป้ายชมพูเข้มแบบนี้อีกทีแต่อันนี้จะเป็นพื้นใบเขียวนะครับ แล้วก็ป้ายชมพูเนาะ นี่มันก็จะตัดกันดีตอนนี้ต้นใหญ่มากสามร้อยห้าสิบครับพี่ เจ้าสาวป้ายสวยแจ่มๆเลยจ้า พรเจ้าสัวใหญ่พรเจ้าสัวใหญ่พรเจ้าสัวใหญ่ นี่พรเจ้าสัวใหญ่ไซส์แม่พันธุ์เช่นกันกระถางหกนิ้วครับพี่กระถางหกนิ้วสามร้อยห้าสิบบาทใบใหม่เปิดหน้าทองเลยนะครับหลอดใหม่ หลอดใหม่จูมุมาแล้วพี่จูมุ <laughs> ภาษาไหนเนาะจูมุ จุ่มอ่าเขาเรียกอะไรนะโผล่มาแล้วโผล่มาแล้วอ่าจูมุ ภาษาภาษาเพชรบูรณ์นะวะ อ่ะสามร้อยห้าสิบครับพี่พรเจ้าสัว ใหญ่ๆใบใหม่ด่างทองกระถางหกนิ้วนะครับกระถางหกนิ้วเนาะแล้วก็มี สีเลือกงามไซส์ตั้งแม่ครับพี่กระถางห้านิ้วกระถางห้าจุดห้ากระถางห้าจุดห้าไซส์ใหญ่อยู่นี่ อ่าเจ็ดร้อยห้าสิบบาทครับพี่สีเลือกงามใบใหม่ป้ายเหลืองแจ่มจริงเดี๋ยวเม็ด เดี๋ยวเขาจะกัดเม็ดแดงมาตอนโตครับพี่เม็ดแดงๆสวยมากสวยมากอันนี้คือเล็กๆเขาจะป้ายมาแบบนี้มาก่อนป้ายเหลืองแบบนี้มาก่อน อ่าเดี๋ยวเม็ดเม็ดแดงมาตอนโตแล้วผมบอกเลยสวยจึ้งจริง สีเลือกงามรูปงามนำเพาะกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วครับพี่ไซส์ตั้งแม่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับผม มีอ่ะมณีมณีต้นนี้มณีล้อมเพชร ต้นนี้เป็นไม้หน่อครับพี่ไม้หน่อหน้าแผงนะหน้าแผงลองยกไม้ดูนี่หน้าแผงกระถางหกนิ้ว มณีหน้าแผงต้นใหญ่มากต้นนี้ ไม้หน่อ เอา สี่ร้อยห้าสิบบาทครับพี่ไม้หน่อเลี้ยงนอกตู้ได้สบายมากนะพี่ด่างแบบนี้เนาะถ้าด่างจัดอะผมให้แนะนำแบบว่าเลี้ยงในตู้อย่างเดียวแต่อันนี้คือมันคือแบบด่างกระจายกระจายครับพี่เลี้ยงนอกตู้แข็งแรง แข็งแรงแข็งแรงใบแข็งก้านแข็งครับพี่ นี่ละเพชรไม้หน่อด้วยตัวนี้ สี่ร้อยห้าสิบกระถางหกสวยๆจ้ะ ถัดมาตรงนี้ก็มีเมืองนครชุมเมืองนครชุมกระถางห้านิ้วครับพี่ใหญ่ๆใหญ่ๆป้ายสวยๆเมืองนครชุมนะครับสี่ร้อยบาทครับพี่ๆเนี่ยอันนี้อีกต้นหนึ่งใบใหม่แจ่มมาก กระถางห้านิ้ว ไซส์ฟอร์มโตเลยสี่ร้อยครับพี่เมืองนครชุมเนาะไม้ใหม่สวยๆฝากไว้ด้วยจ้า แล้วก็มีตรงนี้เป็นลูกไม้ครับพี่ลูกไม้ทั้งสวนเนาะเป็นลูกไม้ผ่าลูกไม้ด่างชมพูทองชมพูทองนี่ ใบนี้ด่างชมพูขอบทองพี่ดูอีกต้นหนึ่งเห็นไหม ทองฮาร์ปครึ่งมาเลยกระถางห้านิ้วนะครับเป็นลูกไม้ผ่า ด่างสวยครับพี่สี่ร้อยบาทครับ ลูกไม้ผ่าด่างชมพูทอง สี่ร้อยบาทสวยๆหมดแล้วหมดเลยนะพี่เพราะว่าผ่าไปมันไม่ขึ้นมันขึ้นแค่นี้มีมีรุ่นเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วแพ็คไปต้นหนึ่ง มันไม่ขึ้นนะพี่จะทำ ไม้แต่ละแม่แต่ละต้นจะทำสวยๆนี่ยากนะพี่เนาะผ่ามาแล้วก็ ไม่ขึ้นบ้างเน่าบ้างขึ้นมาไม่ด่างบ้างเนาะ อันนี้ผมคัดแต่ไม้หน้าสวยมาให้อ่ามาแบ่งให้พี่ๆเลยนะพี่เนาะแล้วก็ไม่ไม่มีไม้ลุ้นนะครับ มีแต่ไม้ด่างไม้ป้ายแล้วสวยๆจะเลือกชมดูก่อนได้ถูกใจค่อยจัดนะพี่เนาะจะประหยัดทำไมฮะ อันนี้อ่ะต้นนี้ธาตุบางแก้วครับพี่หน้าหวานจัดเลยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับธาตุบางแก้วหน้าชมพูหวานเดี๋ยวโตเต็มที่เขาจะออกหน้าม่วงแล้วพี่เนาะ เล็กๆจากชมพูแบบนี้มาแล้วก็เดี๋ยวจะเริ่มออกม่วงตอนแบบโตเต็มวัยเต็มที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทธาตุบางแก้วด้านนี้เป็น อ่าพระนางมณีวาสนาครับพี่ชื่อเต็มหรือเรียกกันสั้นๆว่ามณีวาสนา นี่มณีวาสนาสองร้อยบาทครับ แจ่มแจ่มโอ้ต้นนี้ใบใหม่แจ่มมาก ใบใหม่สวยมาก มณีวาสนาครับพี่สองร้อยบาทนะครับสองร้อยบาทสวยๆกันทุกต้นเลยแล้วก็ อ่าด่างทุกใบเลยด่างทุกใบเลยมณีวาสนานะครับ นี่ต้นนี้ก็แจ่มใบใหม่ แจ่มจึ้งเลยสองร้อยบาทนะครับ ถัดมาตรงนี้เป็นมณีล้อมเพชรกระถางห้านิ้วครับพี่มณีล้อมเพชร โอ้หลอดหลอดใหม่โอเคอยู่นะหลอดใหม่แจ่มอยู่ต้นนี้ สี่ร้อยห้าสิบบาทครับพี่มณีล้อมเพชรเนาะ มณีล้อมเพชรหน้า ดั้งเดิม original นะพี่ด่างชมพูเนาะแล้วก็มีต้นนี้ มณีล้อมเพชรต้นนี้น่าจะกระถาง ห้าจุดห้า กระถางใหญ่กว่านิดนึง ห้าจุดห้า นิ้ว สี่ร้อยห้าสิบบาทครับพี่มณีล้อมเพชรนะครับ หน้าสวยๆแจ่มๆเลย ตรงนี้เป็นเอาสีเลือกงามกระถางห้า นี่ก็แจ่มเช่นกันครับพี่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่ ไซส์ฟอร์มกลางๆไซส์อ่า ไซส์โตตั้งแม่สีเลิกงามครับสีเลิกงามด้านนี้เป็นเพชรราชาเพชรราชาไม้ด่างเหลืองสวยครับพี่ ไซส์ต้นใหญ่มาก ไม่ได้ไป up กระถางทียังอยู่กระถางสี่อยู่แต่ต้นใหญ่มากครับพี่ เพชรราชาไม้ด่างเหลืองสวยสามร้อยห้าสิบบาทนะพี่เพชรราชาเนาะ นี่ด่างเหลือง half ครึ่ง half ครึ่งเลยนี่ก็ half ครึ่งนะครับ เพชรราชาสามร้อยห้าสิบบาท แล้วก็มี อ่าเสน่ห์ดาราเสน่ห์ดาราโอ้โหหลอดใหม่ หลอดใหม่ด่างสวยจัดต้นใหญ่ครับพี่ต้นใหญ่กระถางสี่มันล้นแล้วเพราะว่าผมไม่ได้อัพ <laughs> มันลงไปกระถางใหญ่แล้วนี่ดาราสามร้อยห้าสิบเนี่ยนะพี่สามร้อยห้าสิบหลอดใหม่ด่างสวยมาก ต้นนี้เสน่ห์ดารานะครับหลอดใหม่ด่างสวยมากเม็ดแจ่มมากเลย เม็ดแจ่ม ไม้ใหม่หลอดใหม่ด่างสวยเลยต้นนี้สามร้อยห้าสิบเสน่ห์ดารานะครับ ไม้ใหญ่บัวสวรรค์กระถางหกใบใหม่กลางละจ้าถ้าใครดูคลิปก่อนหน้านี้ผมให้ดูหลอดเนาะหลอดที่ตอนนั้นใบก็คือใบนี้ที่ยังกลางอยู่พี่ดูออกมา แจมจัด <laughs> แจมจริงกระถางหกมันต้องไปอัพแปดหรือสิบแล้วนี่เพราะมันล้นมากมันเป็นบัวสวรรค์ไซส์ แม่พันธุ์เลี้ยวใหญ่มากป้ายสวยป้ายทุกใบไม้มีดุดเลยครับพี่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทครับพี่บัวสวรรค์ใหญ่ๆไซส์กระถางหกต้องไปอัพกระถางสิบแล้วจ้ะ เอาไปเลี้ยงอีกหน่อยเดี๋ยวก็ได้หน่อแล้วพี่เพราะว่าอันนี้มันไม้หัวแล้วเนาะไม้หัวต้นใหญ่ เลี้ยงอีกหน่อยก็ได้หน่อสวยๆแล้วต้นนี้เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับมีต้นเดียวเหลือต้นเดียวแล้ว บัวสวรรค์ ตรงนี้ก็เป็นรัตนะรุ่งโรจน์ครับพี่รัตนะรุ่งโรจน์ สวยๆสามร้อยห้าสิบบาทนะครับรัตนะรุ่งโรจน์โอ้ต้นนี้ต้นนี้ ใบใหม่ล่าสุดเปิดด่างเอ่อ ด่างเหลืองทองฮับครึ่งมาเลยรัตนะรุ่งโรจน์นะครับ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับรัตนะรุ่งโรจน์ตรงนี้เป็นเทพเทวฤทธิ์ใหญ่ๆป้ายสวยแจ่มๆสามร้อยบาทนะครับเทพเทวฤทธิ์โอ้โหใบใหม่ ใบใหม่ <laughs> สวยจริงๆต้นใหญ่ครับพี่กระถางห้านิ้วเทพเทวฤทธิ์ล้นกระถางมากสามร้อยบาทนะครับ สวยๆคุ้มๆป้ายแจ่มๆทุกใบทุกต้นเลย อ่ะแล้วก็จะมีธาตุบางแก้วนะพี่นี่เนาะเห็นไหมหน้าหวานจัดเลยหวานเจี๊ยบเลย หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับธาตุบางแก้วแล้วก็อันนี้เศรษฐีพันล้านจ้ากระถางห้านิ้ว เศรษฐีพันล้าน หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะพี่เศรษฐีพันล้านตอนนี้หมดแล้วมั้งเนี่ยหมดรุ่นละ อ่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็ธาตุบางแก้วครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเช่นกัน ไม้ใหม่ หน้าหวานบุษลินครับพี่กระถางห้านิ้วไม้ใหม่สายหวานบุษลิน บุษลินไม้ใหม่สายหวานนี่สวยๆบุษลินสี่ร้อยห้าสิบบาทนะพี่ ใครสายหวานเนาะเม็ดอะด่างชมพูเม็ดแดง สวยๆใบจะออกกลมๆมนๆหน่อยนะพี่เนาะสวยมากสวยมากโตมาสวยจริงบุษรินครับพี่ ไม่ได้อวยแต่สวยจริงหันแหละสี่ร้อยห้าสิบบาทนะพี่บุษรินกระถาง ห้านิ้วแจ่มๆนะครับผมนี่ใบใหม่ฮับเคิงฮับเคิง สวยมากครับพี่อ่าแล้วก็มีตรงนี้มงคลสยามครับสามร้อยห้าสิบบาทนะมงคลสยามเดี๋ยวผม พาไปดูฟากโน้นอีกทีฝั่งโน้นอีกที มงคลสยามแจ่มๆอ่ะ ตรงนี้งับก่อน เมื่อวานก็ฝนแบบว่าเทกระหน่ำตกหนักเลยพี่พอเช้ามานี่แบบตอนนี้สายๆนี่โอ้โหแดด ไม่สายตอนนี้ก็ประมาณเกือบจะเที่ยงนะแดดแบบ เหมือนไม่เคยฝนตกอะ <laughs> แดดเปรี้ยงเลย ต้องขึ้นแบบสแลนหนาๆเพราะว่า แดดร้อนจัดเลยช่วงนี้ครับไม่รู้ว่าหน้าฝนหรือว่าสงกรานต์นะช่วงนี้ แดดจัดเลยอ่ะมาตรงนี้ครับพี่มงคลสยามนะให้ดูอีกฝั่งฝั่งหนึ่งนี่ ป้ายสวยๆแจ่มๆสามร้อยห้าสิบบาทนะพี่มงคลสยาม สามร้อยห้าสิบไซส์ใหญ่ใหญ่เลยกระถาง อ่า ห้าจุดห้านิ้วครับพี่มงคลสยามเนาะ มงคลสยามสามร้อยห้าสิบนี่ป้ายฮาร์ป สวยๆเลยจ้ะสามร้อยห้าสิบบาทเนี่ยนะ ผมขยับต้นนี้ก่อนนี่นี่ นะครับมงคลสยาม แล้วก็มีไม้ใหม่ชื่อว่าเจ้าขุนนะพี่ เจ้าขุนไม้ด่างชมพูสวยๆนะพี่เจ้าขุนนี่ให้ดูอย่างต้นนี้ ต้นนี้แจ่มมาก หลอดใหม่ก็แจ่ม เจ้าขุนว่าจะไปอัพกระถางอยู่นะพี่ เจ้าขุนห้าร้อยบาทนะพี่ไม้สายหวานเนาะ นี่ด่างชมพูเม็ดขาว หลอดใหม่ออกเหลืองนะครับพี่หลอดใหม่ออกเหลืองเนาะเจ้าขุน ห้าร้อยบาทไม้จำนวนน้อยพี่ไม้ยังจำนวนน้อยในตลาดนะครับพี่เพิ่งผ่าเพิ่งผ่ามีดแรกแบ่งห้าร้อยบาทนะพี่เจ้าขุน สวยๆจ้ะ ตรงนี้เป็นสาวนครชัยศรี ใบใหม่เปิดหน้าทองมาอีกแล้วจ้าต้นนี้ต้นหน้าก่อนหน้านี้ไปแล้วเนาะมีต้นนี้เปิดมาแจ่มเลย สามร้อยห้าสิบบาทนะพี่สาวนครชัยศรี ใบล่างๆเปิดออกขาวชมด่างชมพูเนาะใบใหม่เปิดสลับทองมา สวยเลยอ่าสามร้อยห้าสิบบาทนะพี่สาวนครชัยศรีนะมีต้นนี้แล้วก็ มีต้นนี้ นี่อันนี้ใบใหม่ก็จะออกเริ่มออกทองแล้วมีแล้วตรงสะโพกนะเริ่มเริ่มด่างทองมาแล้ว ใบรองด่างชมพูครับครึ่งสาวนครชัยศรี สามร้อยห้าสิบอันนี้ใบกลมนำโชคหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่นำโชคนำโชค ใบกลมสวยเลยนำโชคหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ถัดมาตรงนี้เป็นรัตนรุ่งเรืองโอ้โหใบใหม่ ใบใหม่ ทองสวยจัดเลย รัตนรุ่งเรืองสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่ เดี๋ยวผมว่าจะไปอัพกระถางแล้วอ่ะเดี๋ยวลองลองลองก่อนแล้วกันสามร้อยห้าสิบเนาะถ้าขึ้นไม่ออกเดี๋ยวผมจะไปอัพกระถางใหญ่แหละเพราะว่ามันอยู่กับกระถางสี่แต่ว่าล้นมากครับพี่ นี่ด่างเทพๆสวยเลยสามร้อยห้าสิบ รัตน รุ่งเรืองนะครับผม เหลือต้นเดียวแล้วมั้งในตัวนี้เหลือต้นเดียวละเพราะไอ้ต้นหนึ่งก็แพ็คส่งไว้เมื่อวานนี้เนาะ อ่ามาด้านนี้ไม้ใหม่ ไม้ใหม่ไม้ใหม่ เทวาสุวรรณครับพี่เทวาสุวรรณไม้ใหม่ด่างสวยๆนี่ ไม้ใหม่ ด่างสวยเม็ดเข้มแจ่มแจ่มกระถางห้านิ้วครับพี่แบ่งสามร้อยบาทครับ เทวาสุวรรณเทวาสุวรรณไม่เล็กนะครับพี่ไม่เล็กนะ นี่ไซส์กำลังเป็นสาวแล้วด่างสวยๆเลยนี่ เทวาสุวรรณสามร้อยห้าสิบ นี่ไม้ใหม่ของมันต้องมีฮันแน่จริงๆโตมาสวยมากครับพี่ มีด่างขาวใช่ไหมเดี๋ยวโตมามีด่างเหลืองด้วย เออเป็นไม้ต้นหนึ่งที่ต้นเดียวที่ มีทั้งด่างขาวและด่างเหลืองในต้นเดียวกันเทวาสุวรรณเก็บได้เก็บครับพี่สวยจริง สวยจริงอันไหนบอกสวยคือสวยนะพี่อันไหนบอกไม่สวยคือไม่สวยนี่ผมไม่ได้ชงจริง นี่ แล้วก็ถ้าไม้ด่างแบบนี้นะพี่เนาะ ไม่ต้องห่วงเรื่องการแพ็คนะมีพี่ๆหลายท่านที่โทรมาแบบว่า เคย อะไรนะเคยโดนแบบว่าไม้ยังสวยเลยไปซื้อตรงนั้นมาตรงนี้มาก็แล้วก็ตอนส่งไปให้เป็นอย่างเละเลยนะพี่แต่ซื้อกับผมสองสามสี่บารมีบอนไม่ต้องกลัวครับพี่ไม้ดักร้อย แต่แพ็คหลักล้านครับผมอ่าอันนี้อันนี้ไม่ไม่ได้อวยตัวเองแต่ว่าลองลองให้ให้ลองดูสักครั้งหนึ่งครับพี่เนาะผมเข้าใจว่าพี่ๆที่ เคยไปเอฟมาแล้วเจอมาสภาพไม้เละเลยก็กลัวเนาะแต่อยากให้ลองกับสวนผมว่าดูหลายครั้งแล้วแบบว่ากลัวนี่ใช่ไหมลองลองสักต้นนึงก่อนก็ได้พี่ ลองสักต้นนึงก่อน จะได้แบบว่าดูการแพ็คได้ใช่ไหมแต่ว่าพี่ๆที่เคยซื้อขายกับผมหลายรอบแล้วอะเคยซื้อต้นไม้กับผมหลายรอบแล้วจะรู้ดีว่าผมผมแพ็คดีนะพี่ผมแพ็คดี รับประกันได้จะด่างเล็กด่างน้อย จะเป็นไม้กัดสีหรือว่าไม้อ่าไม้เก่าไม้อะไรเงี้ยพี่ ผมแพ็คเหมือนกันหมดเลยนะ อ่าไม่ใช่ว่าจะแพ็คดีเฉพาะไม้ไม้ด่างเนาะไม้ป้ายเนี่ยไม้ จัดแบบ เขาเรียกว่าอะไร ไม้หลักร้อยแพ็คหลักล้านให้ทุกต้นเลยครับพี่สวยๆอ่าปลอดภัยถึงมือหายห่วงแน่นอนครับต้นนี้สีกาญจนาภิเษกนะครับสี่ร้อยห้าสิบบาท นี่ด่างป้ายชมพูแจ่มแจ่มขอบทองครับผมนะป้ายชมพูใช่ไหมป้ายชมพูด่างชมพูออกขอบทองนะพี่สีกาญจนา ภิเษกนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทสวยๆเลยจ้ะสวยๆเลย ต้นนี้ราศีตุล ราศีตุลกระถางห้านิ้วฟอร์มใหญ่ๆครับพี่ราศีตุล ราศีตุลเจ็ดร้อยบาทนะครับผมราศีตุลครับพี่ ตับสิบสองราศีหนึ่งในสิบสองราศีเนาะ ราศีตุลเจ็ดร้อยบาท อ่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นพวกสีเลือกงาม ไซส์ตั้งแม่เลยเจ็ดร้อยห้าสิบอย่างที่บอกนะพี่ต้นใหญ่ ใบใหม่เหลืองอร่าม งามแท้แลตาลึงฮันแน่เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับพี่พี่สีเลือกงามใหญ่ๆเลยเนาะ ใหญ่ๆสวยๆกันเลยนี่ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทอ่ะ โอ้นี่ใบใหม่ใบใหม่แจ่มจัดสีเลือกงามต้นนี้ นี่ก็มณีล้อมเพชรอีกฝากฝั่งหนึ่งนะพี่ได้ดูกันชัดๆเนาะ สี่ร้อยห้าสิบนะพี่มณีล้อมเพชรเนาะสวยๆแจ่มๆหน้า original นะครับ สนใจต้นไหนโทรศูนย์ หก สี่ เก้า สาม หนึ่ง ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ดนะครับสามต้นส่งฟรี มีเก็บเงินปลายทางนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ